สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้พานะครับ มาดูวิธีการยูเทิร์นครับหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับข้อความเข้ามานะครับแล้วก็มีโทรเข้ามาบ้างปะปลายนะครับว่าพี่ตั้ม ยูเทิร์นเนี่ยมันคืนพวงมาลัยตอนไหนเนี่ยมันคืนยังไง หนูนี่นะยูเทิร์นปุ๊บปีนฟุตบาทเลยคืนพวงมาลัยไม่ทันพี่ตั้มครับผมคืนพวงมาลัยปุ๊บรถเฉออกด้านข้างรถด้านหลังวิ่งตามมาชนนะครับ คืนพวงมาลัยยังไงทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆว่าวิธีการคืนพวงมาลัยยังไง ให้รถตรงเลนนะครับผม นะครับมันมีวิธีอยู่สำหรับมือใหม่นะถ้ามือเก่าเนี่ยมันกะจังหวะถูกแต่ถ้ามือใหม่เนี่ยมันกะไม่ถูกนะครับเพราะว่า เห็นเขาคืนปุ๊บเนี่ยก็คืนก็ดูว่าเขาคืนตอนไหนนะครับดังนั้นตอนที่เขาคืนมันไม่เหมือนกัน เรามือใหม่เราขับนะครับมันก็ช้านะครับผมสอนเสมอนะครับว่าเวลาขับรถความเร็วคือตัวแปรสำคัญในการคืนพวงมาลัยนะครับดังนั้นตอนที่มือใหม่ คืนล้อมันจะช้าคืนล้อเนี่ยรถเคลื่อนที่มันจะช้า ดังนั้นเราอย่าไปจับว่าเขาคืนตอนนี้ตอนนี้นะครับดูดีๆจับหน้ารถเป็นหลักนะครับผมมีวิธีการนะครับฝึกซ้อมนะครับเพราะว่าความเร็วของมือใหม่จะช้าความเร็วของคนที่ขับรถเป็นแล้วเก่าแล้วเขาจะเลี้ยงคันเร่งแล้วปล่อยไหลมาแล้วหมุนได้เลยนะแต่มือใหม่ไม่กล้า แล้วทีนี้พอไม่กล้าปุ๊บเนี่ยจังหวะการคืนพวงมาลัยมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็การเติมคันเร่งก็จะแตกต่างกันด้วย นะครับงั้นทีนี้ไปดูวิธีการครับว่าเราจะทำยังไงไปดูครับไป
สวัสดีครับผม
มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมคันเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับ
นั่นน่าจะจริงๆ
เวลามือใหม่นะครับคืนพวงมาลัยนะครับเป็นเพราะว่าที่คืนไม่ทันนะครับเป็นเพราะว่าความเร็วของรถนะครับ อย่างคนขับคล่องๆแล้วเนี่ย เขาเติมคันเร่งตามได้เลยนะครับแต่มือเก่าเนี่ยแต่มือใหม่เนี่ยนะครับ ไม่กล้าเติมคันเร่งนะครับรถมันเลยช้าพอเลยช้าปุ๊บเนี่ยพอรถช้าปุ๊บเนี่ยมันก็เลย หมุนพวงมาลัยเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามจังหวะนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราหมุนช้าแล้วเราจะคืนยังไงดีครับเดี๋ยวผมมาบอกวิธีการนะครับ เวลาถ้าเพื่อนๆคืนพวงมาลัยช้านะครับวิธีการก็คือเราจะคืนพวงมาลัยก่อนครับ คืนก่อนยังไงครับเดี๋ยวมาดูครับ เวลาคืนพวงมาลัยรถช้าใช่ไหม สมมติว่าเราขับมาปุ๊บกระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทปุ๊บหมุนมาให้หมดครับ หมุนมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆก็จะกลัวใช่ไหมมีรถมาเยอะเลยกลัวรถวิ่งมาเยอะๆกลัวนะครับแล้วรถก็เป็นมือใหม่ก็พยายามช้าๆใช่ไหมขับรถช้าๆเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับพอช้าๆเนี่ยจังหวะคืนพวงมาลัยมันก็ไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะคืนพวงมาลัยช้าๆนะครับมารถเคลื่อนที่ช้าๆนะครับไม่ได้เติมคันเร่งมากนะครับวิธีการก็คือหมุนพวงมาลัยมาก่อนนิดนึงครับ พอเราโค้งมาปุ๊บแล้วค่อยหมุนเพิ่มครับ แบบนี้ครับอันนี้จะช่วยให้มือใหม่เนี่ยคืนพวงมาลัยได้ทันนะครับเวลาคืนพวงมาลัยเนี่ย เรายังไม่รู้จังหวะเริ่มนะครับเราคืนมารอก่อนเช่น พวกที่คืนพวงมาลัยไม่ทันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถกระบะนะ รถกระบะรถคันใหญ่ๆรถ SUV อะไรเงี้ย เอารถแฟนมาขับเอารถ พ่อมาขับเงี้ย คืนพวงมาลัยมาก่อนครับคืนมาก่อนหน่อยนึง ดูจังหวะหน้ารถนะครับแล้วก็ถ้ารถมันโค้งตามทางมาแล้วก็ค่อยทยอยคืนได้เลยอันนี้คือวิธีการคืนพวงมาลัยสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวไปลองดูกันอีกรอบนึงครับว่าเราจะคืนก่อนยังไงนะครับเวลาคืนก่อนนะครับเราจะคืนไม่หมดนะเราจะคืนค้างมาหน่อยนึงคืนมาประมาณนึง คืนมาประมาณนึงแล้วก็ให้รถมันไหลมารถเคลื่อนที่ช้าๆไหลมานิ่งๆนะครับแล้วเราค่อยหมุนพวงมาลัยเพิ่มนะครับดูหน้ารถเป็นหลักทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับเรามาดูกันอีกรอบนึงนะครับสำหรับมือใหม่เวลายูเทิร์น รถมันไม่ได้มีความเร็วมากนะครับเพราะว่ากลัวไม่กล้าเติมคันเร่ง มาฝึกมาซ้อมเนี่ยก็เริ่มจากช้าๆก่อนใช่ไหมนะครับเบรกช้าๆก่อนนะครับกระจกมองข้างเลยฟุตบาทหมุนมาให้หมดครับ ปึ๊บหมุนมาปึ๊บรถมันช้าใช่ไหมไหลมาช้าๆครับแบบนี้ใช่ไหมมือใหม่จะช้าๆแบบนี้เพราะว่ากลัวใช่ไหมเนี่ยรถเฉมาปุ๊บคืนรอก่อนนี่คืนรอก่อนปึ๊บแล้วค่อยคืนเพิ่มครับ มันจะได้ไม่ต้องหมุนทีเดียวเยอะเหมือนเราผ่อนนะครับเราผ่อนมาก่อน ผ่อนมาก่อนหน่อยนึงปุ๊บแล้วดูหน้ารถ พอรถเฉมาปุ๊บค่อยคืนเพิ่ม ไม่ใช่ มาตั้งตรงปุ๊บแล้วค่อยคืนเพิ่มทีเดียวเงี้ยมันจะคืนไม่ทันไหนจะเติมคันเร่งตาจะมอง หมุนพวงมาลัยเนี่ยมือใหม่ก็จะงงๆสับสนเพราะว่าไม่กล้านะครับ มือก็จะพันกันนะครับ มันก็เลยทำให้คืนพวงมาลัยไม่ทัน แบบนี้ครับดังนั้นถ้าเป็นรถ SUV รถกระบะอะไรคันยาวๆใหญ่ๆเงี้ยลองคืนมาก่อนนะครับคืนมาก่อนหน่อยนึงแล้วค้างไว้นะครับหรือรถมันไหลมานิ่งๆได้จังหวะปุ๊บก็คืนต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยต้องฝึกแบบนี้ก่อนนะครับพอคล่องๆแล้วปุ๊บมันจะรู้พอรู้จังหวะการเติมคันเร่งรู้จังหวะการคืนพวงมาลัยเนี่ยมันจะได้เลยนะครับแต่ถ้าจังหวะแรกๆฝึกแรกๆครั้งแรกๆเนี่ยถ้ายังคืนไม่ทัน คืนมาก่อนหน่อยนึง นะครับคืนมาก่อนหน่อยนึงแล้วก็ค่อยหมุนเพิ่มนะครับคืนมาไม่ต้องคืนเยอะนะครับไม่ต้องคืนเยอะคืนมาประมาณนึงคืนมาให้มันรถมี พวงมาลัยเนี่ยให้มันได้คืนมานะครับพอมันคืนมาเนี่ย พอเราจังหวะที่เราต้องคืนหมดเนี่ยเราก็ต้องไม่ต้องสาวเยอะไงเราก็ไม่ต้องสาวเยอะมันก็เหลืออยู่ประมาณเกือบๆรอบกว่าๆนิดๆเงี้ยมันทำให้เราสามารถคืนพวงมาลัยทันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทำยังไงนะไปดูกันครับ นะครับหมุนพวงมาลัยมานะครับปึ๊บกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับมือใหม่นะเห็นไหมจะช้าด้วยความเร็วจะช้านะครับนี่ไหลมาช้าๆไม่กล้านะครับโค้งมาปุ๊บคืนมารอก่อนคืนมารอก่อนปุ๊บ แล้วค่อยคืนเพิ่มครับพอรถคืนมาเพิ่มจังหวะที่2เนี่ยเติมคันเร่งตามได้เลยครับ กดคันเร่งตามได้เลยแล้วก็ รถก็จะออกไหลออกมาแบบนี้ครับ นะครับ เวลาไปฝึกนะครับหาที่เปลี่ยวๆก่อนที่โล่งๆก่อนนะครับ พอเราคุ้นชินกับความเร็วคุ้นชินกับคันเร่งคุ้นชินกับพวงมาลัยแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับแรกๆเนี่ยเวลาฝึกผมเข้าใจเลยครับมันจะช้ารถเคลื่อนที่ช้าไม่กล้าเติมคันเร่งเร็วนะครับวิธีการมันจะเป็นแบบนี้ครับก็คือเราจะคืนพวงมาลัยมาก่อนหน่อยนึง แล้วพอได้จังหวะปุ๊บคืนเพิ่มช่วงจังหวะที่คืนเพิ่มนะครับเราจะ เติมคันเร่งตามนะครับดูนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยขอบฟุตบาทหมุนมาให้หมดครับรถเคลื่อนที่ช้าๆใช่ไหม ไหลโค้งมาปุ๊บมีรถมาเราก็จอดโอ้มือใหม่ไม่กล้ามานี่มีรถมาหลายคันเลยเราไม่กล้าไป เราก็รอครับ หลังกระบะคันนี้เราจะไปนะครับ ปล่อยเบรกไหลมานะครับมือใหม่ยังไม่กล้าเติมเห็นไหมครับช้าๆนะครับยังไม่กล้าเติมความเร็วเลยช้าๆมาปุ๊บเนี่ยโค้งมาเบาๆใช่ไหมครับช้าๆปุ๊บคืนพวงมาลัยรอ หน่อยนึงปุ๊บ แล้วคืนเพิ่มครับจังหวะคืนเพิ่มนี้เติมคันเร่งเลยครับเติมคันเร่งเลยครับแล้วคืนต่อเนื่องเลยครับแบบนี้ครับ แบบนี้ครับลองไปฝึกดูครับ คืนมานะครับคืนมาปุ๊บ รอบแรกคืนมาหน่อยหนึ่งค้างไว้ก่อนรอดูอาการหน้ารถนะครับแล้ว พอรถไหลมาเรื่อยๆช้าๆปุ๊บหมุนเพิ่ม จังหวะที่2ที่หมุนเพิ่มเราเติมคันเร่งได้เลยนะครับ มาดูกันอีกรอบนึงครับเดี๋ยวทำให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นกำลังใจให้มือใหม่ลองฝึกลองซ้อมดูนำไปปฏิบัติดูครับ แบบนี้นะครับจะใช้กับรถกระบะรถ SUV อะไรคันใหญ่ๆนะครับพวงมาลัยหนักๆนี่ใช้ได้เหมือนกันนะครับวิ่งตรงมาครับผมรอกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทปุ๊บพอเลยมาปุ๊บหมุนให้หมดครับไหลมาช้าๆครับดูฝั่งนู้นมีรถมาไหมไม่มีนะครับไหลมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆนะไม่ต้องเร็วครับเพราะมือใหม่ช้าอยู่แล้วครับแล้วคืนมารอครับ ปุ๊บแล้วคืนเพิ่มครับแล้วเติมให้ตามครับ สองขยักครับคืนรอบแรกปุ๊บรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ จังหวะที่2พอคืนตามปุ๊บเติมคันเร่งตามได้เลย นี่ครับแบบนี้ฝึกแบบนี้ทำแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงครับเวลาคืนพวงมาลัยเวลาเลี้ยวเราทำกันยังไงนะมาดูกันอีกรอบนึงครับ มากันอีกรอบนึงครับผม นะครับกระจกมองข้างนะครับรอให้เลยฟุตบาทนะครับพอเลยปุ๊บนะครับ เลยมาปุ๊บหมุนมาให้หมดครับแล้วรอนะอย่าเพิ่งไปนะรถมาให้เขาไปก่อนนะครับชะลอไหลมาช้าๆแล้วหยุดให้เขาเห็นว่าเราไม่ไปนะครับ ไหลมานิดๆด้านหลังนะครับเขาอยู่เลนนู้นใช่ไหมนะครับดูย้อนหลังไปมีรถตามมาไหมไม่มีครับไหลโค้งมาครับ โค้งตามทางมานะครับปุ๊บเนี่ยพอเฉปุ๊บเนี่ยคือล้อมา แล้วรอดูอาการครับปุ๊บแล้วคืนเพิ่มครับพอจังหวะคืนเพิ่มนี้เติมคันเร่งได้เลยครับค่อยๆกดนะเวลากดคันเร่งค่อยๆกดนะครับอย่ากดลึก กดมาประมาณนึงจับความรู้สึกก่อนให้ได้ความรู้สึกว่ารถมันเริ่มไหลขึ้นเริ่มมีความเร็วขึ้นนิดๆอย่างเงี้ยครับอย่าเพิ่งกดลึกถ้ากดลึกแล้วมันจะตกใจนะครับมันจะตกใจทำให้เราคุมรถไม่อยู่นะครับ เนี่ยทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูถ้าคนขับคล่องแล้วนะครับคนขับคล่องแล้วเขาเลี้ยวเนี่ยเขายูเทิร์นเนี่ย เขาจะไม่เขาจะ ไม่ทำสองขยักครับเขาจะทำขยักเดียวนะครับดูนะครับไหลมาวิ่งวิ่งวิ่งนิ่งๆมาครับ ไหลมาตรงๆกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับปึ๊บชะลอดูฝั่งนู้นครับมีรถมาไหมไม่มีครับเติมคันเร่งครับนี่คนที่เขาขับรถเป็นเขาเติมคันเร่งมาปุ๊บ แล้วคืนเลยครับ เติมคันเร่งแล้วคืนเลยอันนี้คือคนที่ขับรถคล่องแล้ว นะครับเติมคันเร่งแล้วคืนพวงมาลัยได้เลย แบบนี้ครับแต่ถ้ามือใหม่ ยังไม่คล่องยังไม่กล้าเติมคันเร่งเพราะว่า เติมแล้วไม่กล้าคืนพวงมาลัยนะครับแล้วรถมันจะเฉเข้าฟุตบาท ก็ทำแบบนี้ครับเหมือนที่ผมสอนเมื่อกี้เลยก็คือเราจะคืนพวงมาลัยมาก่อนหน่อยนึงนะครับเราจะคืนพวงมาลัยมาก่อนหน่อยนึงพอคืนพวงมาลัยได้ปุ๊บแล้วดูอาการหน้ารถครับ พอดูอาการหน้ารถเสร็จแล้ว คืนรอบที่2เนี่ยเราก็เติมคันเร่งตามได้เลยนะครับดูเหมือนมันจะใช้ระยะเวลานานแต่จริงๆมันทำแป๊บเดียวนะ มันทำแป๊บเดียวครับคือมาปุ๊บรถเพราะว่ารถเป็นเคลื่อนที่ใช่ไหมไหลมาปุ๊บคือมาหน่อยนึงรอดูอาการแล้ว รถเฉมาปุ๊บเพิ่มพอเพิ่มมาปุ๊บคืนพวงมาลัยต่อเนื่องได้เลยครับมันจะดูเหมือนรอบๆเดียวนะครับมันจะดูเหมือนแบบหมุนรอบเดียวแต่จริงๆมันความรู้สึกคือมันจะเหมือนสองขยักนะครับคือมารอก่อนหน่อยนึง ยิ่งเป็นรถ SUV รถกระบะนี่จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะคืนแบบไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวาดูกระจกมองข้างมีรถมาไหมไม่มีครับ เบี่ยงเข้ามาเดี๋ยวผมจะยูเทิร์นด้านหน้าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไหลมาเรื่อยๆครับจำไว้เลยนะครับมือใหม่เนี่ย จะต่างกับมือเก่าเพราะว่ามือใหม่เนี่ย จะไม่กล้าเติมคันเร่งเพราะกลัวว่ารถจะเฉขึ้นฟุตบาทหรือโค้งมาแล้ว คืนพวงมาลัยไม่ทันนะครับกลัวนะครับดังนั้นเวลาคืนพวงมาลัยนะครับ คืนมาปุ๊บหน่อยนึงก่อน คืนมาหน่อยนึงก่อนแล้ว ดูอาการหน้ารถครับ แล้วค่อยหมุนเพิ่มแต่มันจะห่างกันไม่เยอะหรอกพอหมุนมาปุ๊บเนี่ยรถมันเฉมาแล้วก็คืนต่อเนื่องได้เลยกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมดครับโค้งมานะครับฝั่งนู้นมีรถมาเยอะเลยรอครับหยุดมาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลางเลนนะครับให้เราอยู่ตรงกลางเลนอย่าให้ท้ายรถโผล่ไปด้านหลังนะครับ โค้งมาด้านนี้ครับเปิดไฟเลี้ยวครับรถจี้ไปนิดนึงครับ รถกระบะเขารู้ว่าเราจี้เขาดึงออกซ้ายมาเห็นไหมครับนะครับดังนั้นด้านหลังนะครับไม่มีรถมาเลยไหลมาครับเราจะเข้าเลนขวานะโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาช้าๆครับนี่รถช้าๆแบบนี้ครับ คืนรอครับ เติมคันเร่งตามแล้วคืนต่อเนื่องครับ เห็นไหมครับพอเราคืนต่อเนื่องปุ๊บเราเติมคันเร่งเนี่ยรถมันจะไม่เฉเข้าฟุตบาท นะครับรถจะไม่เฉเข้าฟุตบาทเพราะเราคืนล้อมาแล้วนะครับพอเราเติมคันเร่งเนี่ยเวลาเติมอย่าเติมเยอะเพราะถ้าเติมเยอะมันรถจะพุ่งแล้วเราจะตกใจนะครับ ต้องฝึกเติมคันเร่งก่อนให้คล่องนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะยูเทิร์นให้ดูอีกรอบหนึ่งพอยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งเราจะไปสรุปกันครับ เดี๋ยวผมจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมไม่มีครับ เปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวมาครับ เลี้ยวมาครับ แต่เบรกให้รถช้าลงครับ ให้รถช้าลงช้าลงช้าลงนะครับแล้วเบี่ยงเข้าไปในเลนยูเทิร์นนะครับเบี่ยงเข้ามาตั้งรถให้ตรงนะครับวิ่งขนานกับฟุตบาทมานะครับ รอกระจกมองข้างเลยนะครับเลยกรวยปุ๊บพอเลยมาปุ๊บหมุนมาให้หมดครับ แต่อย่าเพิ่งออกไปนะรอก่อนเราจะไปครับดูย้อนหลังไปหลังคันสีขาวมีรถตามมาไหมไม่มีครับไม่มี หมุนมาให้หมดครับ แล้วไหลมาครับมือใหม่เนี่ยจะช้าแบบนี้เลยไม่กล้าเติมคันเร่งครับโค้งมาปุ๊บหมุนรอนิดนึงก่อนหมุนรอนิดนึงก่อนพอรถโค้งมาปุ๊บหมุนเพิ่มครับแล้วเติมคันเร่งครับ แบบนี้ครับผมลองไปฝึกดูครับเป็นแนวทางนะครับหมุนรอมาก่อนหน่อยนึงนะครับเพื่อดูหน้ารถนะครับหมุนรอมาเพื่อดูจังหวะหน้ารถนะครับ แล้วก็พอรถเฉมาปุ๊บใกล้จะตั้งตรงเนี่ยคืนส่วนที่เหลือได้เลย ตอนคืนส่วนที่เหลือเนี่ยเราสามารถคลอคันเร่งเติมคันเร่งเบาๆตามได้เลยลองนำไปฝึกดูครับผมแบบนี้ครับ นะครับเดี๋ยวสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ เวลานะครับยูเทิร์นนะครับ มือใหม่กับมือเก่าเนี่ยมันจะต่างกันนะครับเพราะว่ามือเก่าเนี่ยเขาจะมาแล้ว เขาก็จะเติมคันเร่งคลอแล้วก็ ดึงพวงมาลัยครั้งเดียวแล้วออกไปได้เลยนะครับแต่มือเก่าไม่กล้าครับมาฝึกซ้อมนะครับพาคุณพ่อพา พี่พาน้าพาอามาฝึกนะครับ ก็เคลื่อนที่ช้าๆนะครับพอเคลื่อนที่ช้าๆปุ๊บมันจะจับจังหวะการคืนพวงมาลัยไม่ทันนะครับเพราะว่าเวลาคืนพวงมาลัยเนี่ยนะครับรถมันต้องเคลื่อนที่ด้วย รถมันต้องเคลื่อนที่ด้วยนะครับดังนั้นเวลาคืนพวงมาลัยรถเคลื่อนที่ช้าเนี่ยมือใหม่ก็จะจับจังหวะไม่ค่อยถูกนะครับคืนเร็วไปบ้างคืนช้าไปบ้างนะครับด้วยความว่าความเร็วมันไม่ได้ตามที่มันควรจะเป็นนะครับดังนั้นเวลาคืนพวงมาลัย วิธีการแก้ก็คือที่ผมใช้สอนนักเรียนนะครับก็คือคืนมาก่อนนะครับคืนมาก่อนสักหน่อยนึงนะครับประมาณสัก 20% 25% เนี่ยนะครับคืนมาก่อนแล้วดูอาการหน้ารถนะครับแล้วพอรถเฉมาปุ๊บเนี่ยแล้วก็คืนต่อเนื่องมันจะห่างกันประมาณสัก1วิ2วิประมาณนี้นะครับพอคืนมาปุ๊บต่อเนื่องแล้วก็หมุนมาได้เลยนะหมุนโค้งมาได้เลยทยอยคืนจังหวะที่ทยอยคืนครั้งที่2เนี่ยนะครับเราเติมคันเร่งตามได้เลย เติมคันเร่งอย่าเติมเยอะเติมคลอค่อยๆกดนะครับใช้ส้นเท้าวางไว้ที่พื้นแล้วใช้ปลายเท้ากดเอานะครับปลายเท้ากดปุ๊บจับความรู้สึกรถความเร็วเริ่มขึ้นได้ยินเสียงรถยนต์นะครับ มันคลางขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องแบบกระแทกสุดนะไม่ต้องครับเหยียบค่อยๆเหยียบค่อยๆฝึกครับมือใหม่จะไม่กล้าเติมค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกค่อยๆกดค่อยๆกดแล้วจับความรู้สึกว่าอ๋อกดประมาณแค่นี้กดประมาณแค่นี้ทำไปเรื่อยๆทำวนไปเรื่อยปุ๊บพอเราคล่องปุ๊บพอเรารู้จังหวะว่าจุดเริ่มต้นในการหมุนพวงมาลัยมันอยู่ประมาณนี้รถเรานะรถเราประมาณนี้เดี๋ยวมันจะจับทางได้ครับพอรู้จังหวะว่าอ๋อประมาณนี้ปุ๊บมันจะคืนรอบเดียวเลยคืนมาด้วยปุ๊บเติมคันเร่งด้วยคลอมาปุ๊บพอรถตั้งตรงปุ๊บเติมคันเร่งต่อเนื่องออกไปได้สบายๆเลยอ่ะลองไปฝึกดูครับเทคนิคนี้ผมก็ใช้สอนนักเรียนที่ขับรถไม่ค่อยคล่องเป็นมือใหม่พอเริ่มทำมันเริ่มได้ มันก็จะจับจังหวะได้ แล้วมันจะต่อเนื่องได้เองโดยอัตโนมัติครับ ลองไปทำดูครับหวังว่าจะเป็นแนวทางในการฝึกขับรถนะครับ รถเก๋งเนี่ย จะไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาเฉพาะรถที่เป็นรถกระบะนะ รถกระบะ รถ SUV รถคันใหญ่ๆเนี่ยนะครับ รถยกสูงเนี่ย ลองดูครับ ลองไปปฏิบัติดู ลองไปทำดูครับ อะไรยังไง ถ้าเพื่อนๆลองแล้วรู้สึกว่าโอเค คอมเมนต์มาคอมเมนต์กลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบ เอ้ย เทคนิคนี้ผมก็ใช้ครับพี่ตั้มครับเนี่ย พ่อผมบอกแบบนี้เลยนะ ผมบอกแบบนี้เลยก็ กดไลค์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเดี๋ยวผมจะหาทริคใหม่ๆแนะนำนะครับ มาบอกเพื่อนมือใหม่ในลองฝึกดูกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID LINE อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ รีบกดติดตามกันนะครับครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย